ยู เอฟ โอ Toilet เลือดไหลเป็นน้ำครับเลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำแล้วตายครับนี่
จะไปไหน
Toilet Tower หรือ Star Wars เนี่ยโอ้โหมันจิ้วจิ้วแบบสะใจอะสะใจอะหายวับไปกับตาเหมือนเธอที่ไม่กลับมาแล้วหายไป
ใช่ โอ้โหคำคมบาดใจสุดๆไปเลย
อื มเลือดไหลเป็นน้ำอะสองล้านสามดูดิ โอ้โห
เลือดไหล
อย่างสวยอะสี่ล้านแปดหูยสวยอะตอนนี้หูพ่อได้ยินแต่จิ้ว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 ทั้งนั้นเลยอะโอเควันนี้เราเอายังไงกันดี
วันนี้นะครับเราก็มาเล่นโหมด Nightmare กันต่อสารจาก อี พี ที่แล้วที่เราไม่ผ่านนะ
ต้องแก้แค้นใช่ไหมเพราะว่าครั้งที่เราเราไม่ผ่านใช่ป่ะเราแต่ว่าครั้งนี้เราจะผ่านใช่ไหม
ใช่ครับผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวหมอกจอง
รอโอ้ยครั้งที่แล้วคือแบบหน้าแตกเลยอ่ะคนดูเขาเห็นเราไม่ผ่านเลยเนี่ยครั้งนี้เราต้องผ่านเนาะ
ใช่ไม่ต้องห่วงหมอกจะพาพ่อและคนดูผ่านไปในเว็บห้าสิบพร้อมๆกัน
มายังเนี่ย
ไปดูกันแต่รอว่ามี
อ๋อสุคุนะเหรอชื่อสุคุนะเหรอ
ใช่ไปเปลี่ยนมาใหม่
อ๋อ รู้เลยว่าดูการ์ตูนเรื่องอะไรมา สุคุนะนี่นี่แน่เลยอ่ะวันพีซแน่เลยใช่ปะ
เรื่อง ใช่ใช่พ่อวันพีชวันพีชกับผี
อ๋อสุคุนะผลปีศาจอ่ะเออนี่คืออะไรอธิบายหน่อย Large Laser Cameraman
อ่า เริ่มแรกพ่อก็วางตัวฟาร์มเงินตามปกติแล้วพ่อก็วางคำเอฟคาเมล่าเมนพอพ่อเงินถึงร้านเลเซอร์พ่อก็วางแล้วก็อัปเกรดมาให้ max เลยอ่ะ
เงินถึงเท่าไหร่นะ
เงินถึงไอ้เจ้าร้านเลเซอร์อ่ะมันต้องใช้สี่ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่อันแรกให้พ่ออัพอะไรก่อน
โอเคกด ให้พ่อวางตัวฟาร์มเงินให้ครบครบห้าตัวแล้วแล้วพ่อเก็บตังไปเก็บตังไปวางร้านเลเซอร์
ตัวฟาร์มเงินคือสวนกุหลาบเหรอ
ใช่ใช่สวนกุหลาบตามออกมาเลย
อ่ะไปไปไป
เราใช้เวลาสิบห้านาทีในการเล่นนะ
สิบห้าสิบหกนาทีเอ้ยกำลังสวยนี่ Nightmare ใช่ไหม
ใช่หาผู้
ห้าสิบ wave
เปิด auto skip ก็ยังได้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
สวนกุหลาบมาวางตรงนี้นะ
ได้ได้ <laughs> เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาสวนกุหลาบเลยป่ะ
นี่ มามาวางโรงเรียนสวน เอาเลยสวนกุหลาบวิทยาลัย
พ่อควรจะวางสวนกุหลาบให้เต็มก่อนหรือหรือว่าอัพเลย
วางสวนกุหลาบให้เต็มก่อน
โอเคเต็มก่อนแล้วก็อัพให้อัพอัพแล้วก็ค่อยวางเอ่อร้านเลเซอร์เหรอ
ใช่ครับ
อ่ามันทยอยทยอยมากันแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้พ่อเริ่มได้ตังจาก
บอกบอกบอกเลยว่า auto skip ได้บอกเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอจิ้วจิ้วนี่ของใครอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
หมอกกินเลเซอร์
Green Laser อุ้ย อุ้ยยิงจิ้วจิ้วจิ้วเลยอ่ะ
พี่หมด พี่หมดจะบอกพ่อว่าหมอกอะไปช็อปมีหมอกไปซื้อตัวหนึ่งจากในตลาดมาตอนนี้มีอัปเดตตลาดซึ่งหมอกไปช็อปตัวหนึ่งในตลาดมาเดี๋ยวหมอกจะโชว์พ่อคืออะไร
อ่ะฮะ เหรอเฮ้ยตื่นเต้นนะ
ตัวที่โหดมาก
เดี๋ยวพ่อทำพ่อทำงานของพ่อก่อนก็คือสวนกุหลาบปลูกสวนกุหลาบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเต็มแล้วอ่ะก็พ่อก็อัพเลยใช่ป่ะ
สวนกุหลาบให้ตันเลยแล้วค่อยวางร้านเลเซอร์แคม
โอเค ได้เลยครับท่าน <laughs> บอสบอสไอตัวนี้มันยิงจิ้วจิ้วจิ้วดีจังเลยอ่ะ เออชอบชอบเสียงอ่ะชอบเสียงอ่ะ
บอกเลยทุกคนจะไม่ผิดหวังที่มา
รอบนี้ไม่ผิดหวังใช่ปะ
บอกเลยวันนี้ทุกคนไม่ผิดหวังใช่ทุกคนจะไม่ผิดหวังที่มาดูคลิปเรา
เหรอ เอ้ยการันตี นี
การันตี่ว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่นอน
เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้โห ตัวนี้มันจิ้วจิ้วดีจริงๆเสียงมันดีจังเลยอ่ะ
ชิวๆ
เออเสียงมันดีจังเลยอ่ะ โอ้โหตังอื้อเลยอ่ะตอนนี้
สวนกุหลาบวิทยาลัยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ตอนนี้สวนกุหลาบเขาทำเงินให้เราแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออ
พ่อเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนใช่ละเออ
เออ ก็ดีนะเนี่ยสุคุนะเนี่ยขอดูใกล้ๆหน่อยดิอืมสุคุนะ
ดูหน้าดิดูหน้า ดูหน้าดูหน้า
สุคุนะอืม เอ๊ะตกลงวันพีชใช่ไหมสุคุนะเฮ้ย
เออใช่ครับวันวี
อะไรอะอะไรอะนี่คืออะไรอะ
นี่ตัวใหม่ที่บอกไปช็อปมาในตลาดห้าร้อยเจมซินิเตอร์ไททันทีวีแมน
เฮ้ยเสียงมันมันมันเสียงมันล้ำมากเลยอะเดี๋ยวเราพ่อไปไปอัพไปไปอัพสวนกุหลาบก่อนแป๊บนึงปลูกกุหลาบแป๊บนึง เอาลงเลยได้ป่ะร้านเลเซอร์
ก็วางตรงนี้วางตรงนี้เลยวางตรงนี้วางที่หมอกกระโดดอยู่
ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะได้เดี๋ยวเรารอแต่รอตังแป๊บนึงตอนนี้มีสามร้อยกว่าแล้วมันใช้สี่ร้อยห้าสิบ
วางนี้ก่อน วางคุย
ตรงนี้เลยนะมา
ครับ
ทำอะไรได้เนี่ย ยิงเลเซอร์สีแดงเหรอ อื
ใช่ damage มันมันมันยิงเร็ว
ม
damage แรงแล้วก็ cooldown เออแล้วก็วงกว้างที่พ่อ้
เหรอ โอ ยดูดิดูดิลูกชาย
พ่อพ่อ พ่อดูพ่อดูไอ้ที่กดข้างล่างพ่อดูให้หน่อยว่ามัน จี พี เอส เท่าไหร่ไอ้ลาดเลเซอร์กับแคม
หมื่นสี่
โหนั่นแหละพ่อเห็นไหมว่ามันโหด
โหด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 เจ๋งเลยอ่ะเจ๋งเลยอ่ะ
หมอก หมอกอุตส่าห์เสียบูธไปอันหนึ่งเพื่อสุ่มมาให้พ่อโดยเฉพาะ
เฮ้ยขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับลูกชาย
ครั้งนี้เราจะมาล้างแค้น
โอ้ยดูดิบอสเลือดไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ
มีเลเซอร์เขียวกับเลเซอร์แดง
เฮ้ยพ่อนึกถึงอะไรรู้ป่ะพ่อนึกถึงน้ำแข็งใสอ่ะ
<laughs> เออก็จริงแฮะ
พ่อพ่อขอพ่อขอเลเซอร์อีกตัวหนึ่งแล้วป่ะแล้วพ่อค่อยเอาสวนกุหลาบได้ป่ะ
บอกลืมให้พ่อ เอาเลยตามใจพ่อเลย
ขอบคุณมากเลยลูกหูยสะใจอ่ะดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลยอ่ะโอ้ยโอ้โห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 ดูดิดูดิดูตัวพ่อยิงดิอืมดูดิดูดิดูดิโอ้โหโหโห
เอาให้สุด โอ้โห
โอ้โหสะใจอ่ะขนลุกอ่ะขนลุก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 ปลูกกุหลาบต่อนะครับเออเออบอส toilet สองจุดศูนย์
จริงเจ้าบอส Toilet สองจุดศูนย์นะพ่อมันเป็นตัวที่ในซีรีส์ Skibidi Toilet มันเป็นตัวที่เกรียนจัดเลยนะมันมีหลายร่างมากมันมี สองจุดศูนย์ มันมีร่างที่หนึ่งร่างแรกแล้วก็มี สองจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ blah blah blah
เอาละสวนกุหลาบเลเวลห้าทั้งห้าสวนแล้วมาใครอยากทำเลเซอร์มาได้เลยโอ้โหสวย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 
ทำเลเซอร์
ยู เอฟ โอ Toilet เลือดไหลเป็นน้ำครับเลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำแล้วตายครับ
แต่มันหายตัวได้นะพ่อตัวเนี้ยว่าธรรมะธรรม
ตาย หูมันมันอลังหูนี่เราเล่น Toilet Tower หรือ Star Wars เนี่ยโอ้โหมันจิ้วจิ้วแบบสะใจอะสะใจอะเพราะสะใจเสียงมากเลยเนี่ยเวลาเปิดเสียงอะ
<laughs> เออหมอกขอลองเปิดเสียงหน่อยดิโอ้โห ปิดเสียงดีกว่า sound effect ดังเกินไป
หายวับไปกับตาเหมือนเธอที่ไม่กลับมาแล้วหายไป
โอ้โหคำคมบาดใจสุดๆไปเลย
อื หวานเจี๊ยบลูกชายโอ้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 ยดูดิดูดิดูดิโอ้ยเอาเฮ้ย Rocket Toilet เอาดิเอาดี
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห damage อย่างแรงี
เอาด เอาดีหนวดพี่หนวดมาพี่หนวด โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่หนวดเดินกลับพี่หนวดเดินกลับครับพี่หนวดเดินกลับไม่มีทางพี่หนวดกลับไปได้ครับเอาละครับโอ้โหงานนี้เราเราต้องเรามาแก้แค้นคืนได้แน่นอน
เดี๋ยวรวมครับใจ กดไร
อือหือมันเป็น Star Wars ลูกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแบบคลิปเสร็จนะเดี๋ยวลองลองดูได้เลยอย่างมันน่ะอย่างมันนะแต่หูพ่อจะแตกแล้วนะดูหูดูดูเลือดที่ไฟอีกก็หูตายดูดูนี่ดูนี่ดูนี่มันไม่ได้ไปไหนหรอกมันไม่ได้ไปไหนหรอกเรียบร้อยโอ้โห อย่างสะใจอะคราวที่แล้วเราแพ้โอ้โห อ่ะตัวนี้คือถึกพอสมควรอะแต่เลือดไหลเป็นน้ำดูดิดูดิเลือดล้านใช่ป่ะล้านล้านสี่หมื่นใช่ป่ะโอ้โหคราวนี้เรามาทำให้คุณผู้ชมเขาสะใจได้แล้วนะตอนเนี้ย
ชาลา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 มชาลา
อย่างโหดโอ้ ไททันทีวีแมนนี่มัน ดี พี เอส เท่าไหร่ลูก
หกหมื่นครับพ่อ
โอ้โหอย่างโหดอะดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลยเลือดไหลเป็นน้ำเลยตายตายหมดตายหมดครับตายหมดไม่เหลือเรียบร้อยตัวนี้มาชะงักอยู่ตรงนี้นิดหน่อย
ตายหมดไม่สนลูกใคร
อุ้ยคือถ้าไม่ใช่ตัวดีนี่มันไม่ผ่านนะเนี่ยใช่ป่ะเพราะว่าดูดิขนาดตัวดีมันยังมาหยุดอยู่แถวนี้ตั้งนานเลยอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวหมอกวางตัวที่ตัวที่สามารถหยุดเวลาได้ที่หมอกเคยใช้ไปครั้งที่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้ว่าคือตัวอะไร
อะไรอะเท่มากเลยอะไททันคล็อกแมน
เออมันเป็นไททันนาฬิกาเพราะมันมันไม่ได้มาจากจากจักรวาลซีรีส์ Skibidi Toilet โดยตรงนะมันมาจากของซีรีส์ Skibidi Toilet ของคุณด็อกโดยตรงซึ่งมันมันหยุดเวลาได้
อุ้ยตอนนี้เรา
บอก
wave สามสิบห้าที่สิบเอ็ดนาที
ถ้ามันหลุดมาเยอะถ้าเรากำลังจะแพ้หมอกสามารถหยุดเวลาได้
สวยงามสวยงามครับลูกชาย
หมอกเป็นคนที่สามารถเล่นกับเวลาได้
หมอหมอกตัวพ่อเต็มแล้ววะเนี่ยพ่อต้องขายไอ้สวนกุหลาบแล้วปะ
ใช่ขายหมดเลยแล้วก็วางให้หมดเลยแล้ว
โหดูดูอะไรอะ Security Guard Toilet ครับยามเฝ้าส้วม
อย่างต่อสู้
โหมันยิงอย่างกับ Star Wars ลูกชายไททันคล็อกแมนนี่หยุดเวลาได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
หยุดเวลาให้เธอกลับมาได้ปะ
ไม่น่าได้นะคะพ่อเธอจากไปแล้วจากไปเลย
โอ้ยเศร้าอะตอกย้ำอ้าวแล้วไงเราอุ้ย
เชิญค่ะ
Laser Scientist Toilet เลือดเท่าไหร่ครับล้านเก้าเหรอเลือดล้านเก้าเหรอ
ได้แล้วนะเรื่องตามเจ้า
ล้านเก้าไม่คณามือล้านเก้าไม่คณามือบอกเลย
เริ่มจะตึงตึงมือหน่อยแล้วแต่ไม่ต้องห่วงเพราะหมอกหยุดเล่นเวลาได้หมอกเป็นคนที่สามารถเล่นกับเวลาได้
ตึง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  สวยโลก
พ่อสังเกตป่ะว่าไอ้ มันจะมีศัตรูตัวเดิมที่มาแต่ว่ามันจะเลือดเยอะขึ้นสังเกตว่าอย่างนั้น
อ๋อนี่นี่ โอ้ Laser Scientist Toilet สองล้านหนึ่งไม่เหลือ
ตอนแรกอะ Laser Scientist Toilet อะมันพ่อจำได้ป่ะว่ามันล้านเก้าอะล้านเก้า
ใช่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 อ๋อมันจะเพิ่มขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นนิดนึง
มันจะเพิ่มขึ้นนิดนึงเพื่อให้ละเพื่อให้เราไม่ผ่านเพื่อให้มันยาก
เพื่อให้เราตื่นเต้นเพื่อให้เราตื่นเอาแล้วเขา wave สี่สิบห้าที่สิบห้านาทีเอาดิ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 เอาเรื่องอะ
ปรากฏมาตกม้าตายใน wave ที่ห้าสิบ
ตายที่เออ wave สี่สิบเก้านี่คือเรียบร้อยเลยนะฮาเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนไหลเป็นน้ำอ่ะสองล้านสามดูดิ โอ้โห
เลือดไหล
อย่างสวยอ่ะโอ้แล้วเลเซอร์ยิงครับผมอย่างกับหวานเย็นนะแดงแจ๋เลยอ่ะโอ้โห ตังเยอะแยะเอาไปทำอะไรได้อ่ะเวฟหลังตึงมือใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาดิ
แต่โชคดีที่เป็นเตอร์ไททันทีวีของหมอมันเป็น เอ โอ อี หรือ Area Attack
สวยลูกชาย
มันโจมตีเป็น
โอ้โหมันเกือบผ่านเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเล่นถ้าเล่นพลาดนิดเดียวนี่คือผ่านเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอ่ะหยุดเวลาเหรอ
หมอกใช่ครับ
อ๋อนี่คือหยุดเวลานิ่งเลยนี่เลยยืนให้ยิงนิ่งๆดีดีดีหมดหมดโอ
อีก wave หนึ่งก็จะจบแล้วครับพ่อ
้
wave สุดท้ายคือมีจะมีบอสที่ชื่อว่า Giant Smooth Toilet หรือที่เขาเรียกกันว่า เอ็ม เจ Michael Jackson นั่นเอง
อ๋อบอสไมเคิลแจ็คสัน moonwalk มาเลยอะ
คุณดาฟักลุงเขาเอาไมเคิลแจ็คสันไปใส่ใน
ที่บอกว่า เอ็ม เจ ไมเคิลแจ็คสันนี่ไม่ใช่มุกเหรอไมเคิลแจ็คสันจริงๆเหรอ
ไมเคิลแจ็คสันจริงๆแล้วพ่อ
เอ้าเหรอพ่อนึกว่ามุกนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวดูดิสามล้านสองเอาไม่อยู่ครับผมสี่ล้านแปดหูยสวยอะตอนนี้หูพ่อได้ยินแต่จิ้ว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 ทั้งนั้นเลยอะไซแอนสมุททอยเล็ตห้าล้านกับอีกหนึ่งหมื่น
เนี่ยมันเป็น อันนี้เป็นหมวกของไมเคิลแจ็คสันเลยนะเป็นหมวกของไมเคิลแจ็คสัน
อื มเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยชนะ
ชนะครับ
เอากินไก่ยูบี้กัน
โอ้โห
มาปิดคลิปกัน
เย้ในคลิปนี้เราชนะได้แล้ว Nightmare ว้าวว้าว เย้ กดเต้นไงนะลืมอีกแล้ว
เออรอจุฬา
รอจุรารอจุราโอเคครับผมนี่ไม่ใช่นี่มาเต้นปะเนี่ยไม่ได้เต้นนี่หว่า อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้เราทำได้สุดยอดมากๆเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดครั้งหลังเดี๋ยวเราแบบชวนคนดูมาเล่นด้วยดีไหม
ได้เลยครับใครอยากเล่นด้วยก็
เออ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 คอมเมนต์ไว้หน่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคนะครับผมคลิปนี้สวยงามครับไม่น่าแตกเหมือนคลิปที่แล้ว
ใช่
โอเค
แล้วใครจะส่งกล่องของขวัญหรืออะไรมาให้หมอก็ส่งมาได้นะ เดี๋ยวหมอจะใส่ชื่อหมอไว้ใต้คลิป
<laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย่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 ชนะแล้วลูกเย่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 โอ้โห พ่อแบบสุดยอดมากเลยลัดเลเซอร์ Cameraman มันจิ้วจิ้วเหมือน Star Wars เลยลูก
ใช่เลยครับพ่อ
โอ้โห สุดๆอะประทับใจ
มาคลิปนี้เราไปกัน